ครับ อยู่ Honda City นะครับ มาดูฮะ คันนี้ทำกุญแจรีโมทนะครับ แบบ Push Start เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ฮะ ปุ่ม Start ตรงนี้เลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ เข้าไปนะฮะ แตะนะครับ แตะเบรกกดปุ่มนะฮะ นี่ครับ รถ Start ติดแล้วนะครับ แบบนี้ฮะ ดับเครื่องครับ กดปุ่มดับเครื่องครับ ทดสอบระบบนะฮะ เดินออกห่างรถนะครับ เรียกว่าระบบ walk away นะครับ หรือระบบ พี เค อี นะฮะ เดินห่างรถประมาณ ห้า เมตรนะครับ ทำการ detect สัญญาณนะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมไฟกระพริบรถล็อก เบ เปิดประตูรถ ให้ช่างเบเดินมาเปิดประตูรถนะครับ ประตูยังล็อกอยู่นะฮะ นี่ฮะ พอเดินเข้าใกล้รถนะครับ เดี๋ยวสังเกตไฟกระพริบนะครับ ถ้ามีการ detect สัญญาณได้นะครับ นี่ฮะ ไฟกระพริบแล้วนะฮะ ประตูสามารถเปิดอัตโนมัติได้เลยนะครับ แบบนี้ฮะ ไม่ต้องกดคายนะครับ อ่า โอเคนะครับ สำหรับ Push Start PKE โอเค หาห่างรถนะ กดล็อกแล้วนะครับ รถล็อก เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ เราจะทำการสั่งสตาร์ทผ่านรีโมทฮะ เดินห่างประมาณนี้นะครับ รอสักครู่ครับ โอเคครับ กดปุ่มนะฮะ ห้าวินะฮะ เห็นไฟไหมฮะ ไฟสีแดงขึ้นแล้ว กดสตาร์ทติดนะครับ ไม่มี delay นะฮะ กดพอไฟของตัวรีโมทสตาร์ทนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ เช่นเดียวกันสั่งดับนะครับ นี่ฮะ รถยังล็อกอยู่นะครับ เห็นไฟกระพริบไหมฮะ ใครแวะเข้าไปเปิดประตูหน่อยฮะ เนี่ยรถยังล็อกอยู่นะฮะ เดี๋ยวนะจะสั่งดับผ่านตัวนี้นะฮะ กดค้างไว้ห้าวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รถดับแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ใครสนใจ inbox สอบถามเพิ่มเติมทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ สวัสดีครับ อยู่กับ Honda City นะฮะ ศูนย์แปด นะครับ ถึง สิบสอง คันนี้ติดตั้งจอ Android ขนาด สิบ นิ้ว แรม สอง รอม สามสิบสอง นะครับ โอเค มาเข้าเกียร์ถอยกันหน่อย เข้าเกียร์ถอยเป็นไงครับ ภาพสวยเลยนะครับ โอเคนะครับ งานสวยๆแบบนี้ เปิดไฟหรี่หน่อยฮะ จะเห็นไฟด้านข้างขึ้นนะครับ เมื่อเปิดไฟหรี่แล้ว หน้าจอแอปพลิเคชันครับ นี่หน้าจอของ YouTube นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบงานแต่งรถนะครับ มีงานอัปเดตใหม่ๆทุกวันก็เข้าไปกดติดตามน้าไว้ได้นะครับ มีงานอัปเดตใหม่ทุกวัน ความหน่วงนี้ขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็การประมวลผลของเครื่องด้วยนะครับ โอเค แบบนี้เป็นระบบสั่งเสียงได้ด้วยนะครับ เชื่อมต่อกล้องถอยนะครับ สำหรับใครที่สนใจติดตั้งจอ Android ใน Honda นะครับ City โฉมนี้ก็ inbox สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ